วางข้างนอก
สวัสดีครับ วันนี้จะมา review Cardfight Vanguard จะเรียกว่ายังไงดี เลโก้แล้วกัน
เอาลงไว้ข้างล่างเลยนะ
ทั้งหมดซื้อมาสี่กล่องแล้ว
วางไว้ก่อนค่อยลงไป
จะมา review ทีละกล่องแล้วกัน จะมีแค่ตัวเดียวที่ไม่ได้ต่อ อันนู้นเลโก้อันนั้นเวทเออันนู้นจะเป็นเอ่อ นี่เลยครับ ตัวแรกเป็น ของ Can Dimension Police ครับ อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับ ผมไม่อยากจะขยับมันมากหรอก เพราะว่ามันจะหลุด อันนี้คือตัวที่สองอัศวินโต้กลมอันเฟด เอาหรืออันก็ไม่รู้นะครับ ตัวนี้จะหลังจะ ผ้าคลุมมันจะไม่ค่อยเท่าไหร่ จะไม่ค่อยแน่น และอีกหนึ่งตัวนะครับ
ตัวนี้คือทีเด็ดของงาน
เป็น ตัวของอ่าอวตารของไคโทเทนกิ
ทิ้งเลยกับข้าวเจแม่
จะมาทำวิธีประกอบมันก็อาจจะยากไปนะครับ ทั้งหมดนี้มีแค่สามตัวฮะ อีกหนึ่งตัวนี่ยังไม่ได้ประกอบ